ค่ะก็รูปเกมก็ดูโอเคค่ะแต่แบบเราอาจจะมีผิดพลาดเองมากกว่า
จุดเปลี่ยนคิดว่า เป็นความละเอียดในการเล่นมากกว่าค่ะ คือเหมือนกับ พอเราช่วงที่สูสีกันนะคะ เหมือนเราเสียเองง่ายกว่าเขา เขาคุมได้ดีกว่า คุมสถานการณ์ได้ดีกว่า ก็ทำให้เกมของเขาแน่นกว่า แล้วเราเป็นฝ่ายที่เล่นเสียเองอะค่ะ เหมือนบีบตัวเองมากเกินไปแล้วเสียเอง วันนี้ ถ้าถึงแพ้แต่ก็เล่นได้ดีกว่าเมื่อวานค่ะ ว่าให้สัก 80 ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็อยากจะฝากแฟนๆ badminton ค่ะ ช่วยส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนค่ะ ก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่พรุ่งนี้จะทำการแข่งขันรอบในรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะ ก็ ฝากส่งแรงใจมาเชียร์พวกเราเยอะๆค่ะ แล้วก็คิดถึงแฟนๆทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าตอนแข่งก็เหงาๆเหมือนกัน ไม่มีเสียงเชียร์เลย ตีกันเอง <laughs> ก็เลยคิดถึงค่ะ อยากให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติไวๆ แล้วก็ให้แฟนแฟนแบดมินตันเข้ามาชมในสนามค่ะ คิดถึงค่ะ